แต่ว่าต้องบอกว่าน้องแนนต้องกราบขอโทษอีหลีจ้ะเพราะว่าอาจจะพลาดไปอีกงวดหนึ่งก็คือแต้มเดียวจ้ะอย่างที่น้องแนนบอกว่าถ้าน้องแนนให้หวยลาวถ้าไม่ออกตรงๆก็จะขึ้นแต้มลงแต้มซึ่งก็ขึ้นแต้มลงแต้มอีหลีจ้ะงวดที่ผ่านมาออกแปดเจ็ดมันบ่จ้ะแต่ว่าน้องแนนให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็คือขึ้นแต้มเดียวอีกแล้วนะจ๊ะลงแต้มเดียวอีกแล้วนะจ๊ะจะเป็นขึ้นแต้มลงแต้มในที่น้องแนนบอกนะจ๊ะน้องแนนเฮ็ดมาสิบเอ็ดงวดพลาดไปห้างวดนะจ๊ะพลาดไปห้างวดเข้ามากะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเข้ามาเจ็ดงวดพลาดไปห้างวดนะจ๊ะก็คือ งวดที่ผ่านมานี่น้องแนนก็นับไปเลยจากสิบเอ็ดงวดที่น้องแนนเฮ็ดมานะจ๊ะงวดแรกเดี๋ยวน้องแนนจะมาไล่ให้ เอฟ ซี ดูไปพร้อมๆกันนะจ๊ะเพราะว่ามี เอฟ ซี เขามาติดตามใหม่แล้วก็เขามารับชมใหม่อาจจะยังงงๆอยู่นะจ๊ะว่าเอาเขามาสิบเอ็ดงวดแล้วเฮ็ดมาสิบเอ็ดงวดแล้วเป็นยังเพิ่งกำลังเห็นคลิปคลิปเดียวจริงๆนะจ๊ะน้องแนนก็ต้องบอกว่าน้องแนนเฮ็ดสูตรหวยลาวน้องแนนนี่มานี่ก็คือสิบงวดแล้วตั้งแต่เดือนธันวาปีก่อนนะจ๊ะตั้งแต่วันที่สิบแปดก็เลยเริ่มเฮ็ดครั้งแรกเริ่มเฮ็ดครั้งแรกน้องแนนคิดว่าอ่ะว่าถ้าเขาอยู่ประมาณ สามสี่ งวดติดนี่ก็สิลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูแล้วแต่ว่ามันก็เขาแน่หลุดแน่หลุดก็สิหลุดแต้มแบบกลับหัวแน่กลับหลุดขึ้นแต้มลงแต้มจังซี่เนาะจ๊ะงวดแรกที่น้องแนนเฮ็ดก็คืออ่าหวยลาวหวยลาวพัฒนาออกนะจ๊ะงวดที่สิบแปดเดือนสิบสอง หกเจ็ด สามเจ็ดสี่หนึ่งอ่าออกบนเจ็ดสี่หนึ่งล่างสามเจ็ดน้องแนนให้สี่สองก็ผ่านไปแต้มนึงอย่างที่น้องแนนบอกน้องแนนก็เลยเอาล่ะบ่เป็นหยังงวดใหม่มีเสมอน้องแนนก็เลยเริ่มเฮ็ดใหม่ตั้งแต่ของวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองก็คือยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือปีก่อนเนี่ยนะจ๊ะเป็นงวดที่สอง ห้าศูนย์เก้าสองก็คือผลหวยลาวสี่ตัวออกมันบ่จ๊ะบนก็ศูนย์เก้าสองล่างก็ห้าศูนย์น้องแนนเฮ็ดได้ศูนย์ห้าเพราะว่างวดนี้น้องแนนคิดว่าจังได๋ศูนย์ก็มาแน่นอนน้องแนนเฮ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าแล้วก็เข้าอีหลีจ้ะเข้าเป็นศูนย์ห้าของน้องแนนอันนี้ก็คือหลักศูนย์นะจ๊ะก็คือเข้าหนึ่งงวดพลาดหนึ่งงวดแล้วอ่าล่ะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อแล้วมีกำลังใจในการคำนวณหวยลาวต่อไปงวดที่สามจ้ะงวดที่สามน้องแนนเฮ็ดได้งวดของวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะหวยลาวออกเก้าสองแปดห้า สามตัวออกสองแปดห้า สองตัวออกเก้าสองน้องแนนเฮ็ดได้ห้าแปดเพราะว่างวดนี้น้องแนนคิดว่าศูนย์มาแล้วศูนย์มาแล้วอีหยังสิมาน้องแนนเน้นเป็นเก้าเป็นแปดเป็นเจ็ดนะจ๊ะก็มีงวดนั้นก็เฮ็ดเก้าเจ็ด แปดเจ็ดแล้วก็ห้าแปด แปดห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าก็คือเข้าห้าแปดเพราะว่าเลขชุดลาวของน้องแนนก็สิมีอยู่ประมาณห้าตัวแต่ว่าห้าตัวที่น้องแนนให้ก็คือจะเน้นให้แค่สามตัวนะจ๊ะอันนั้นก็คือเป็นตัวรองไปซึ่งก็เข้าเป็นงวดที่สองแล้วอ่ะพลาดหนึ่งงวดเข้าสองงวดอ่ะมีกำลังใจเฮ็ดต่อแล้วจ้ะน้องแนนก็เลยว่าอ่ะถ้าเข้าอีกสองงวดก็สิปล่อยคลิปเลยนะจ๊ะเป็นหวยลาวพัฒนางวดที่สี่วันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยลาวออกเก้าเก้าแปดเก้า เก้าแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าออกทั้งพี่น้องเลขพี่น้องเบิ้ลหามแล้วก็ออกเลขเบิ้ล อ่ะ น้องแนนกะเฮ็ดได้เก้าแปด ซึ่งก็เข้ามันบ่จ้ะเก้าแปดของน้องแนน มื้อนี้น้องแนนคิดว่าอ่ะเอาล่ะเข้าอีกงวดนึงละ งวดต่อไปถ้างวดนี้ เขาอีกจะลงคลิป น้องแนนก็มีกำลังใจแล้วว่าเอาล่ะคือมาถือทางถือสูตรละถ้าเขางวดนี้เดี๋ยวสิลงคลิปให้ เอฟ ซี นะจ๊ะของวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสองหกแปด แปดหกหกเจ็ดหกหกเจ็ดแปดหกอ่ะแต่ว่าน้องแนนให้เป็นวันนั้นแนนคำนวณในเก้าเจ็ด ซึ่ง เอฟ ซี อาจจะว่าอ่ะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะหกกับเก้าตัวเดียวคล้ายๆกันนะแบบนี้มันเข้านะแต่ว่าสำหรับน้องแนนคือไม่เข้าจ้ะสำหรับน้องแนนคือบ่เข้าเพราะน้องแนนกับสิเน้นหกก็คือหกเก้าก็คือเก้านะจ๊ะสำหรับน้องแนนก็คือน้องแนนให้เก้าเจ็ดแต่ว่าเอ่อเห็น เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมากะเอ้าน้องแนนหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดมันเข้าได้แค่มันกลับหัวกลับหัวจะซื้อเก้าหกกับเก้ามันแค่กลับหัวแต่สำหรับน้องแนนหกก็คือหกเก้าก็คือเก้าเข่าก็คือบ่เข่าแต่บ่เข่าก็คือบ่เข่า น้องแนนก็เลยงวดนี้ก็คือกาเป็นกลมไปก็คือไม่เข้า น้องแนนก็คือว่าไม่เข้าแล้วงวดนี้ก็คืออ่ะหลังจากที่ว่าจะลงคลิปอ่ะหยุดไปก่อนยังบ่มั่นใจในสูตรตัวเอง ก็คือทำต่อไป บ่รู้ละความพยายามจ้ะเพราะว่าหกเจ็ดน้องแนนเฮ็ดเด็กเก่าเจ็ดเพราะงวดนี้น้องแนนคิดว่าจังได๋เก่ากลับมาเพราะว่าออกเป็นเลขเบิ้ลหามแล้วก็เลขเบิ้ลแล้วเบิ้ลหามเก้าแปดเก้าเลขพี่น้องพร้อมแล้วก็ออกเลขเบิ้ลแล้วงวดนี้น้องแนนคิดว่าจังไดเก้าเจ็ดกลับมาแน่นอนแต่ว่าเก้ากลับหัวเป็นหกสำหรับน้องแนนบ่เข้าก็คือบ่เข้าน้องแนนก็เลยบ่เข้าเลยจ้ะก็เลยกาเป็นวงกลมให้เลยว่าคือเลขไม่เข้านะจ๊ะก็เลยอ่ะยังไม่ลงคลิปทำต่อไปจ้ะ งวดต่อไปจ้ะงวดสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวยลาวสี่ตัวออกเก้าสองหกห้านะจ๊ะ สามตัวออกสองหกห้าเก้าสองก็คือสองตัวงวดนี้น้องแนนเฮ็ดได้เก้าห้าห้า เก้าห้าห้าหกนะจ๊ะแล้วก็แปดหกแล้วก็สี่แล้วก็เขาอีหลีจ้ะเป็นห้าหกชุดของน้องแนน น้องแนนก็เลยอ่ะอะไรมีกำลังใจก็ก็คือเข้ามาหนึ่งสองสามสี่งวดนะจ๊ะเข้ามาสี่งวดอันนี้น้องแนนเขียนผิดนะจ๊ะมันก็ต้องเป็นถือนะจ๊ะน้องแนนเป็นไปวงนะจ๊ะผิดสองงวด เอาละมีกำลังใจยังไงก็ถูก ถูกอ่าก็คือถูกเยอะกว่าผิดถ้าผิดตรงนั้นก็คือขึ้นแต้มลงแต้มอย่างที่น้องแนนบอกนะจ๊ะกับกับหัวแค่นั้นถ้าถ้าผิดนะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนคำนวณสูตรของแนนนี่คือความบอกว่าความผิดพลาดน้อยมากเลยถ้าขึ้นถ้าผิดก็คือขึ้นแต้มลงแต้มแล้วก็กลับหัวแค่นั้นจะบ่มีไกลโตแน่นอนถ้าถือก็คือถือตัวกลับหรือว่าเลขตรงๆเลยอันนี้คือคือถือนะจ๊ะ เอาล่ะมีกำลังใจต่อของวันที่สามปีนี้เลยจ้ะปีใหม่เราเนี่ยตั้งใจอะถ้าเข้าอีกสามงวดจะลงคลิป วันที่สามเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขึ้นปีใหม่แล้วมันบ่จ้ะ งวดวันที่สามออกสองสองห้าหกบนออกสองห้าหกล่างออกสองสอง บนออกสองห้าหกล่างออกสองสอง เอฟ ซี สังเกตบ่จ้ะว่า สามสิบธันวาออกสองหกห้าแต่ว่าวันที่สามมกราคมออกสองห้าหกบ่มีผู้ใดขาดคิดขาดฟันจะว่าเลขออกตัวเก่าถึงสามตัวเลย งวดนั้นน้องแนนให้เป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามมันจะเป็นเลขเบิ่นที่น้องแนนเห็นว่าอ้าวจังไงเบิ่นก็ต้องมาแหละจังไงเบิ่นก็ต้องมาแล้วงวดนี้กับเลขพี่น้องเป็นสามสองนะจ๊ะสี่ห้าหนึ่งสองที่น้องแนนเห็นเป็นชุดหกตัวในงวดนี้แต่ว่าก็เข้าจริงๆเป็นชุดเลขเบิ้ลของแนนก็คือสองสองในงวดที่สามอ่าน้องแนนมีกำลังใจต่อละเอาล่ะถ้าเข้าอีกสองงวดจะเฮ็ดเลขลงทางช่องแล้วนะจ๊ะแล้วงวดต่อไป งวดวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะ อ่าหวยลาวสี่ตัวออกสี่หกศูนย์เก้า สามตัวออกหกศูนย์เก้า ข้างอ่าข้างล่างออกสี่หกน้องแนนเฮ็ดได้ศูนย์เก้าเพราะน้องแนนคิดว่าจังไดงวดนี้ก็ต้องมาเพราะว่าเบิ้ลมาแล้วถ้าเบิ้ลมาจังไดศูนย์กับเก้าก็ต้องมาก็เลยเน้นไปเลยศูนย์เก้าก็คือเข้าเต็มๆนะจ๊ะของงวดนี้ก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็คือให้ก็คือเข้าอีกละอ่ะถ้าเข้าอีกงวดนึง ก็สิลงคลิปแล้วก็สิเฮ็ดคลิปลงแล้วจังซี่เนาะจ๊ะ ของวันที่แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดสี่สี่เก้าสี่สี่เก้าเจ็ดสี่งวดนี้ให้ตรงๆเลยจ้ะเจ็ดสี่เพราะว่าน้องแนนเน้นเนาะจ้ะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่สามแล้วก็สี่สองน้องแนนเทียบเป็นชุดหาตัวแต่ในก็ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเอามาอีหลีจะมาเจ็ดสี่ตรงๆเลยไม่ต้องกลับอ่ะมีกำลังใจต่อที่น้องแนนจะทำคลิปลงแล้วแต่ว่าน้องแนนบ่ทัน อันนี้ได้จ้ะบ่บ่บ่ทันคิดว่าจะลงบ่เพราะว่ามันงวดต่อไปนี่ออกค่อนข้างที่จะยากนิดนึงก็เลยตัดสินใจอ่ะขออีกสักงวดขออีกสักงวดก็สิลงถ้าออกก็คือลงคลิปไม่ออกก็คือสิลงคลิปแล้วเพราะว่าหลังจากที่น้องแนนผิดอ่ะเพชรสูตรนี้มากก็คือความผิดพลาดน้อยมากถ้าผิดพลาดก็คือขึ้นแต้มลงแต้มกลับกลับหัวกลับหางแค่นั้นอย่างที่น้องแนนบอกเลยก็เอาละ ขออีกงวดนึง ก็คืองวดที่สิบเดือนหนึ่งหกแปดนะจ๊ะ วันที่สิบเดือนหนึ่งหกแปดหนึ่งสามเก้าสาม บนออกสามเก้าสามข้างล่างออกหนึ่งสามน้องแนนให้ได้หกสามเอาตอนนี้ก็คือใจแป้วหน่อยนึงเพราะว่ากลับหัวอีกแล้วนะจ๊ะออกเก้าสามให้หกสามเลขกลับหัวนะจ๊ะเลขกลับหัวเป็น เก้าสาม น้องแนนให้เป็นหกสามเอาว่าเป็นนางจ้ะก็เลยเออตั้งใจว่าสิลงคลิปแล้วแค่กลับหัวกลับหางเอาเฮาก็อย่าเฮ็ดเฮาก็น้องแนนคิดว่าเราต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ก็คือตั้งใจแล้วก็ลงคลิปงวดที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือวันจันทร์ที่สิบสาม หกแปดมกราที่ผ่านมาก็คือ อ่าวันจันทร์เอ่อมื้อนี้กับวันที่สิบสี่ก็คือมื้อวานนี่นะจ๊ะเอาล่ะน้องแนนก็เลยให้เป็นชุดตัวเลขเป็นเก้าเจ็ดนะจ๊ะที่น้องแนนวงให้ก็มีสามตัวเด่นๆคือวงให้ก็คือตัวเน้นก็มีเก้าเจ็ดนำแต่ว่าหวยลาวพัฒนาออกแปดเจ็ดก็คือขึ้นแต้มลงแต้มอีกแล้วงวดนี้น้องแนนก็เลยมาอ่ะขึ้นแต้มลงแต้มเลขออกทั้งเบิ้ลแล้วทั้งพี่น้องแล้วงวดนี้ยังไงก็ต้องมาเลขคำนวณของน้องแนนแน่นอนเพราะว่าถ้าผิดพลาดก็คือผิดพลาดแค่งวด หนึ่งแล้วก็เข่าเข่าเข่าแล้วก็พลาดงวดหนึ่งแล้วก็เข่าเข่าถ้าพลาดก็คือขึ้นแต้มลงแต้ม เอฟ ซี ไปย้อนเบิ่งคลิปงวดวันที่สิบสามมกราคมสองพันหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้เลยว่าน้องแนนพลาดก็คือแต้มเดียว เอ่อหวยลาวออกแปดเจ็ดน้องแนนให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ก็คือพลาดแค่แต้มเดียวนะจ๊ะแล้วงวดนี้ งวดวันพุธที่สิบห้านะจ๊ะมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาพัฒนาก็จะเริ่มออกผลก็ประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะ งวดต่อไปนะจ๊ะเอาล่ะงวดที่สิบสองที่น้องแนนเฮ็ดนะจ๊ะงวดนี้น้องแนนก็คิดว่าความผิดพลาดของน้องแนนอาจ จะน้อยมากเลยเพราะว่าน้องแนนคำนวณมาดีแล้วความแม่นยำมีถึง เก้าสิบแปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> มั่นใจดังวันนี้มั่นใจมากๆเลยว่าจังไดก็บ่พลาด เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็คือขึ้นแต้มลงแต้มแล้วคันพลาดก็คือพลาดแค่งวดเดียวอย่างที่น้องแนนบอกจ้ะอันนี้น้องแนนก็เฮ็ดของงวดที่ สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือวันพุธที่จะถึงก็คือพรุ่งนี้นะจ๊ะพุธที่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยลาวพัฒนาออกผลจะออกผลเริ่มออกผลแต่สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็น งวดวันพุธที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เป็นหวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะน้องแนนก็เฮ็ดเป็นไดเฮ็ดไดเลขชุดนี้ ชุดนี้ชุดสามตัวน้องแนนให้หกแปดสี่หกแปดสี่เด่นมากๆเลยในงวดนี้ในงวดวันที่สิบห้าก็คือพรุ่งนี้ เด่นมากแต่ตัวรองน้องแนนก็ให้หกสามศูนย์คือชุดตัวรองสามตัว คือชุดตัวรองสามตัวน้องแนนคิดว่าอ่ะ โอกาสที่หกแปดสี่นี่จะมาเพราะว่าหกสี่ก็สวยแปดสี่ก็สวยแล้วก็พอจับมาคู่กันทั้งสามตัวเลขตัวนี้สวยและเด่นมาก แต่ถ้าตัวนี้ไม่มาหกสามศูนย์มีโอกาสมาแต่ว่าอย่างที่ว่านะเลขหกกับเลขเก้ามีโอกาสกลับหัวกลับหางใดแต่ว่า เอาล่ะจังไหนกับว่าน่าจะกลับหัวกลับหางแบบนี้ก็เลยเฮ็ดให้เป็นหกสามศูนย์ก็คือเป็นงวด งวดนี้นะจ๊ะงวดก็คือพรุ่งนี้ล่ะวันพุธที่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เลยให้เป็นตัวนี้เป็นชุดตัวรองแต่ว่าก็เด่นไม่แพ้กันก็เลยให้เป็นชุดสามตัวแค่ชุดสามตัวก็แค่สองชุดเลยบ่ให้ก็คือไม่มีตัวเลขเยอะแยะอันนี้คือน้องแนนบ่ทันได้วง ว่าท่านได้วงคือน้องแนนยังไม่ทันเน้นให้หรอกเนี่ยแต่ไม่เน้นให้สดๆในคลิปเลยเนอะจ๊ะ งวดนี้โอกาสนะจ๊ะเพราะว่าเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลมาแล้วเลขพี่น้องมาแล้วโอกาสที่งวดต่อไปนี่เก้าก็มีโอกาสสูงนะจ๊ะแล้วแปดก็มีโอกาสสูงมากๆน้องแนนก็เลยคิดว่าเอาล่ะพอจับแปดจับแปดกับจับเลขสี่มาคู่กันมันสวยมากเลยงวดนี้สี่แปดแปดสี่จับคู่กันสวยมากเลยเอาล่ะจังไหนแปดสี่สี่แปดมีโอกาสมาน้องแนนก็เลยจับมา โอเค แต่ว่าเลขเก้าพอจับคู่กับเจ็ดก็สวยเพราะว่างวดมหันนี้น้องแนนเน้นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามากๆนะจ๊ะแต่ว่าหวยออกแปดเจ็ดซึ่งก็ขึ้นแต่น้องแตนไม่ช่วงแนนบอกแต่ว่างวดนี้น้องแนนก็ยังชอบเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าโอกาสจะมาสูง ถ้าศูนย์มาศูนย์จะมากับอะไรสามสามมาแล้วโอกาสที่ศูนย์สามจะมากับสูงเช่นกันอันนี้คือตัวเน้น แล้วตัวรองที่เด่นที่สุดก็คือ ห้าเก้าเก้าห้า จ้ะอันนี้ก็คือตัวรองของเขาก็คือเก้าสองกับแปดเก้าสวยเหมือนกันแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ถามว่าน้องแนนเน้นตัวไหนเราคิดว่าตัวไหนน่าจะมาสำหรับคนงบน้อยน้องแนนจะ เน้นให้นะจ๊ะ เออน้องแนนก็สิเน้นเป็นชุดนี้ น้องแนนจะเน้นให้เป็น สี่แปด กับเก้าเจ็ดแต่ว่า สี่แปด กับเก้าเจ็ดนี่ เด่นมากของงวดวันพุธที่สิบห้า เอ่อมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะแต่ว่าเป็นยังคือว่ามีแต่ว่าเพราะว่าน้องแนนไม่มั่นใจตัวนี้เลยศูนย์สามกับหาเก่าเพราะว่าการเด่นคือกันต้องบอกว่างวดนี้น้องแนนเฮ็ดมานี่ก็คือมีแต่ตัวเด่นแล้วก็ตัวที่น่าจะมาเพราะน้องแนนก็จับยากคือกันงวดนี้ถ้าน้องแนนสิเน้นให้อีหลีเนาะจ๊ะก็สิมีสี่แปด เก้าเจ็ด แล้วก็ ตัดใจยากคือกันแต่ศูนย์สามกับหาเก่านี่เพราะมีโอกาสมาทั้งคู่เลยอะ อืม งวดนี้เนาะจ๊ะ ถ้าศูนย์มาศูนย์สามก็มา ถ้าเก้ามาเก้าเจ็ดมาแน่นอนจ้ะสี่แปดก็เด่นและสวยมากแล้วก็หาเก้าก็เด่นก็สวยน้องแนนบอกว่าน้องแนนเลือกยากแห้งงวดนี้ อ่าแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ถามมาน้องแนนเน้นให้หน่อยเด้อเน้นให้แม่แน่สิเนาะจ้ะ อืมค่ะเน้นให้น้องแนนเน้นให้เป็น ตัวนี้นะศูนย์สามกับเก้าเจ็ด มักที่สุดเลยจ้ะใน มักที่สุด ในวันพุธที่สิบห้าที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้วันพุธที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมักที่สุดก็มีศูนย์สามถ้าศูนย์มานะจ๊ะถ้าศูนย์มาเพราะว่าเจ็ดสามสามมาแล้วโอกาสศูนย์จะมาก็ สูงมากศูนย์สามกับเก้าเจ็ดนี่ น้องแนนให้เลยตัวเน้นตัวฟันศูนย์สามเก้าเจ็ดตัวรองให้เป็นสี่แปดกับหาเก่าแต่ว่างวดนี้ก็เลือกงานคือกันแต่ว่ามีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างน้องแนนมั่นใจมากเลยงวดนี้นะจ๊ะแต่ถ้าไม่มาบนไม่มาล่างมีโอกาสมาไม่บนก็ล่างหนึ่งเพราะว่างวดนี้ไม่มีพลาด น้องจ๊ะเพราะว่างวดผ่านน้องแนนเห็ดผ่านไปแต้มหนึ่งละเอาโอเคได้ตัวเลขแล้วคิดว่างวดนี้จะมาตัวไหนได้แล้วก็คือได้เป็นชุดตัวเลขตัวนี้เนาะจ๊ะ ตัวเน้นให้ก็คือศูนย์สามเก้าเจ็ดตัวรองสี่แปดห้าเก้าแต่ถามว่าตัดใจยากไหมตัดใจยากเหมือนกันเพราะว่าชุดสีตัวนี้โอกาสมาแบบซูซีกันแห้งจ้ะแต่ว่าก็ต้องเลือกให้สำหรับคุณแม่บอกว่าแม่งบน้อยแม่อยากได้โชคจังซี่เนาะจ๊ะคือตัดให้ศูนย์สามกับเก้าเจ็ดอันนี้ก็คือหวยลาวพัฒนาของแน่เนาะจ๊ะของวันพุธที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือวันพรุ่งนี้นะจ๊ะออกผลตั้งแต่เวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเลยนะจ๊ะเฮงๆรวยๆเลยในวันพุธที่สิบห้าก็คือพรุ่งนี้นะจ๊ะอันนี้ก็คือหวยลาวพัฒนาของน้องแนนนะจ๊ะ โอเค อ่าก่อนจะปิดคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแนนนำด้วยจ้าสำหรับมื้อนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้ดูคลิปนี้รวยๆด้วยจ้าสวัสดีจ้า